ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ที่จะถึงนี้ การเลือกตั้งที่จังหวัดสกลนครกำลังจะกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญมากๆ เลยครับ เพราะมันสะท้อนภาพการเมืองใหม่ๆ ของภาคอีสานทั้งหมด เป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างพลังของศรัทธา อัตลักษณ์ และก็อนาคตของคนในพื้นที่ครับ
คำถามสำคัญของการวิเคราะห์ในครั้งนี้ก็คือ แคมเปญที่ขับเคลื่อนด้วยพลังศรัทธาในตัวคนคนเดียวเนี่ยจะสามารถเอาชนะพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคได้จริง ๆ หรือ นี่แหละครับคือสิ่งที่เราจะมาหาคำตอบกัน
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรก สกลนคร วิกฤตซ้อนวิกฤต คือก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจตัวผู้สมัครเนี่ย เราต้องเข้าใจพื้นที่กันก่อน สกลนครเขต 2 ไม่ใช่แค่สนามเลือกตั้งธรรมดานะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่ผู้คนกำลังเจอกับสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตจริง ๆ โอ้โห พอเห็นภาพนี้แล้วต้องบอกว่ามันชัดเจนมากเลยนะครับ คือลองดูตัวเลขกันนะฮะ รายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 72,000 บาทต่อปีนะฮะ แต่รายจ่ายของครัวเรือนพุ่งไปถึง 200,000 กว่าบาท มันไม่ใช่แค่ขาดดุลธรรมดาธรรมดาแล้วนะครับแบบนี้ แต่มันคือปัญหาใหญ่ระดับโครงสร้างเลย ที่มันบีบให้คนต้องทิ้งบ้านไปหาเงิน แล้วผลที่ตามมาก็คืออะไร ก็คือหนี้สินที่ท่วมหัวกันหลายครอบครัวเลย แล้วพอรายได้มันไม่พอแบบนี้ ทางออกเดียวที่พวกเขามีก็คือ ต้องไปจากบ้านเกิด ซึ่งเรื่องนี้แหละครับ มันนำไปสู่ปัญหาที่น่าเศร้ามากๆ ในภาพถัดไป
แล้วผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ว่าเมื่อกี้คืออะไร ก็คือมันสร้างปรากฏการณ์ทางสังคมที่น่าเจ็บปวดขึ้นมา ที่เรียกว่าครัวเรือนแหว่งกลางครับ ลองนึกภาพตามนะครับ พ่อแม่ที่เป็นคนวัยทำงาน ต้องอพยพไปหางานทำที่อื่น แล้วก็ทิ้งให้รุ่นปู่ย่าตายายต้องเลี้ยงหลานๆอยู่ที่บ้าน ซึ่งมันก็สร้างภาระหนักมากๆ ให้กับทั้งผู้สูงอายุ แล้วก็ตัวเด็กเองด้วย
แต่วิกฤตมันยังไม่จบแค่นั้นนะสิครับ มันเหมือนโดนพายุซัดเข้ามาพร้อมๆกันเลย มีอีกกว่า 15,000 ครอบครัวที่เจอปัญหาเรื่องที่ดินทำกินไม่มั่นคง พื้นที่เกือบครึ่งจังหวัด ย้ำว่าเกือบครึ่งเลยนะฮะ เจอปัญหาดินเค็มอีก แถมอายุเฉลี่ยของเกษตรกรก็ปาเข้าไป 62.5 ปีแล้ว แล้วก็ยังมีเรื่องอัตราการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นที่สูงจนน่าเป็นห่วง ทั้งหมดนี้แหละครับ มันรวมกันเป็นภาพของวิกฤตที่มันซ้อนทับกันอยู่จริง ๆ และนี่คือฉากหลังของการเลือกตั้งครั้งสำคัญนี้
เอาล่ะครับ ส่วนที่ 2 ผู้ท้าชิงทางเลือก ก็คือท่ามกลางวิกฤตที่มันซับซ้อนขนาดนี้เองครับ ที่มีผู้ท้าชิงที่ไม่ธรรมดาคนหนึ่งก้าวเข้ามา เขาคือดรนิยมเวชกามา หรือที่คนในพื้นที่รู้จักกันดีในชื่อดรมหานิยม
ประเด็นที่สำคัญมากๆก็คือภูมิหลังของเขาครับ เขาเคยเป็นสสสังกัดพรรคเพื่อไทยมาก่อน ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่ว่าเป็นพรรคการเมืองที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนาน คือการเป็นสสในนามพรรคนี้เนี่ยแทบจะการันตีชัยชนะได้เลย แต่
ในการเลือกตั้งครั้งนี้ เขาตัดสินใจย้ายมาลงในนามพรรคโอกาสใหม่ ซึ่งเป็นพรรคทางเลือก การตัดสินใจครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่ววงการการเมืองท้องถิ่นเลยครับ แล้วอะไรที่ทำให้ดรมหานิยมแตกต่างจากคนอื่นคำตอบน่าจะอยู่ที่ปรัชญาการเมืองของเขาครับ ที่เรียกว่าพุทธจิตวิทยาการเมือง ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ ก็คือ เขาไม่ได้แค่เอาศาสนามาใช้หาเสียงนะครับ แต่เขาเอาหลักการทางพุทธศาสนา มาเป็นเหมือนพิมพ์เขียวในการสร้างนโยบายสาธารณะแบบจริง ๆ จังๆ เลย และนี่คือภาพที่สะท้อนจุดยืนของเขาในชุมชนได้ดีที่สุดครับ ชาวบ้านและพระสงฆ์เรียกเขาว่าผู้พิทักษ์ศาสนา ซึ่งนี่มันไม่ใช่แค่ฉายาทางการเมืองเท่ๆนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนความไว้วางใจที่เขาสร้างมาเป็นปีๆ จากการปกป้องประเด็นทางศาสนาในสภา ดังนั้นเนี่ยเครือข่ายผู้สนับสนุนของเขา จึงไม่ได้มีแค่หัวคะแนน แต่เป็นฐานเสียงที่มาจากศรัทธาล้วนๆ ส่วนที่ 3 ครับ นโยบาย 3 เสาหลัก คำถามก็คือ แล้วปรัชญาที่ว่านี้จะถูกเปลี่ยนเป็นนโยบายเพื่อแก้สารพัดวิกฤตเหล่านั้นได้ยังไง คำตอบของดรนิยมไม่ใช่นโยบายประชานิยมแบบแจกเงินนะครับ แต่เป็นยุทธศาสตร์ 3 เสาหลักที่มุ่งแก้ปัญหาที่ต้นตอเลย มาดูกันที่เสาหลักที่ 1 ซึ่งเป็นนโยบายเรือธงของเขาเลย ก็คือพุทธเศรษฐศาสตร์และการปฏิรูปที่ดิน เขาเสนอให้ตั้งธนาคารพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยขึ้นมาเลย เพื่อบริหารจัดการทรัพย์สินของวัดให้โปร่งใส และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ นโยบายนี้มันไปเชื่อมกับการแก้ปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินของวัดกับชุมชนรอบๆ ซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากแล้ว ต่อมาเสาหลักที่ 2 อันนี้พุ่งเป้าไปที่วิกฤต ครัวเรือนแหว่งกลางโดยตรงเลยครับ เขาเสนอให้มีเงินอุดหนุนสำหรับเด็กและเยาวชน แล้วก็มีระบบสวัสดิการถ้วนหน้าเพื่อมา support ผู้สูงอายุ เป็นเหมือนการสร้างตะข่ายความปลอดภัยทางสังคม ให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุดในพื้นที่นั่นเอง และเสาหลักสุดท้ายเสาที่ 3 ก็คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจกลับมาสู่ท้องถิ่นครับ เน้นการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยสามารถจัดการงบประมาณและก็ทรัพยากรของตัวเองได้ เป้าหมายก็คือเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมในพื้นที่สร้างงานในสกลนคร และก็หวังว่าจะช่วยหยุดวงจรการย้ายถิ่นฐานเพื่อไปหางานทำที่อื่นได้ เอาล่ะครับ นั่นคือแผนของดรนิยม แต่ว่าในสนามเลือกตั้งจริง ๆ เขาไม่ได้ลงแข่งคนเดียวนะครับ ศึกครั้งนี้เป็นศึกสามเส้าที่มีผู้เล่นสำคัญอีก 2 คนด้วยกัน เรามาดูภาพรวมของสนามรบนี้กันหน่อยครับ ฝั่งหนึ่งก็คือดรนิยม ที่มีแบรนด์ส่วนตัวแข็งแกร่งมาก มีนโยบายที่เน้นเรื่องศรัทธา ซึ่งก็จะดึงดูดกลุ่มผู้สูงอายุ และคนที่เดือดร้อนจากปัญหาที่ดินเป็นหลัก ส่วนอีกฝั่งก็คือผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย คุณอภิชาติ ตีรสวัสดิ์ไทย ที่มีแบรนด์พรรคที่ทรงพลังอย่างแลนด์สไลด์เป็นจุดขายเลย และสุดท้ายคือคุณชาตรีล่าพรหมจากพรรคกล้าธรรม ที่ว่ากันว่าได้รับการสนับสนุนจากเครือข่ายอำนาจในท้องถิ่น
นี่คือการต่อสู้ที่คลาสสิกมากๆ เลยครับ บารมีส่วนตัวของคนคนเดียว จะสู้กับพลังของพรรคใหญ่ และเครือข่ายอิทธิพลท้องถิ่นได้หรือเปล่า
ส่วนที่ 5 ครับ การเดิมพันเพื่ออนาคตของอีสาน และทำไมการเลือกตั้งท้องถิ่นในสกลนครแค่เขตเดียว มันถึงมีความสำคัญมากขนาดนี้ ก็เพราะว่านี่คือการเดิมพันอนาคตของการเมืองอีสานทั้งภาคเลยครับ
คือผลการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยถูกมองเป็นบททดสอบสำคัญมากๆ ที่จะมาช่วยตอบคำถามใหญ่ของการเมืองในภูมิภาคที่ใหญ่ที่สุดของไทยเลยนะครับว่า การเมืองที่เน้นอัตลักษณ์ท้องถิ่นมากๆ ที่สร้างมาจากศรัทธาและความไว้ใจในชุมชนเนี่ยจะสามารถเอาชนะอำนาจมหาศาลของแบรนด์พรรคการเมืองระดับชาติได้ไหม และเรื่องทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่การเลือกตั้งครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ใครกันแน่ที่ควรเป็นคนกำหนดอนาคตของชุมชน จะเป็นกระแสจากส่วนกลางและพรรคการเมืองใหญ่ ๆ หรือจะเป็นผู้นำท้องถิ่นที่เติบโตมาจากศรัทธาของคนในพื้นที่เอง คำตอบจากชาวสกลนครในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ จะไม่ใช่แค่เรื่องของพวกเขาเท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะส่งสัญญาณถึงทิศทางการเมืองของทั้งประเทศเลยก็ได้